เทวดาเจ้าข้าถ้าจะอ่อนละวันเราสองคนผจญเผชิญอะไรจะไม่มา
ขังไว้ใกล้ๆพวกนั้นจะดีเหรอครับผู้กอง เดี๋ยวก็ประสาทกินกันพอดีนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกจ่า เดี๋ยวชั่วโมงสองชั่วโมงผมก็ปล่อยแล้ว ก็แค่อยากให้เข็ดบ้าง
ครับ
โอ้ ไอ้แซม
แก ฉันอยากออกไปจากที่นี่แล้วว่าเราต้องอยู่กันอีกนานไหมอะ แกดูสายตาพวกนั้นดิ ฉันไม่ชอบเลยอะ แกดูดิ ฉันอยากออกแล้วอะแกฉันอยากออกจากที่นี่แล้วอะ
โอ้ยฉันก็อยากออกไปจากที่นี่แล้วเหมือนกัน ฉันไม่อยากอยู่ใกล้ๆพวกนางวันทองโมลากากีบ้าผู้ชาย
คุณสิ คุณไม่มีสิทธิ์มาว่าฉันแบบนี้นะ ฉันเป็นนางฟ้าไม่ใช่นางกากี
อ๋อเหรอ พูดได้ไม่อายปากไม่มีนางฟ้าที่ไหนเที่ยววิ่งไล่ผู้ชายที่มีเจ้าของแล้วแบบเธอหรอก น้ำหน้าอย่างหล่อน มันก็เป็นได้แค่นางกากีนางกากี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  นี่ เดี๋ยวนี้แกสู้ฉันเหรอนางชิโร่
ฉันเปล่านะฉันแค่ป้องกันตัวฉันไม่ทำร้ายใคร
แกผลักฉันจนเจ็บแบบเนี้ยแล้วยังมีหน้ามาบอกว่าไม่ทำร้ายอีกเหรอ เลิกทำตัวเป็นนางเอกแสนดีได้แล้ว ฉันนี่แหละจะเป็นคนกระชากหน้ากากแกออกมาเอง ชิโร่
เอา เบาๆนะเดี๋ยว ยี่สิเจ๊ จับไปขังลงไปพวกนั้นนะ โอ้ย
แก้วสัตพิรัตนะ
อย่าเข้ามาฉันกลัวแล้วฉันกลัวแล้วฉันกลัวแล้วอย่า ฉันกลัวแล้วอย่าเข้ามา อย่าเข้ามา
รัศมิชโลธร
ดูท่าทางแกจะห่วงสร้อยนี้มากนะนางชิโร่
สร้อยเพชรเส้นนี้มีความสำคัญกับฉันมากขอฉันคืนนะคุณสิฉันขอร้องอ่ะ
เฮ้ยสวยแล้ว ขอโทษขอรับนายท่านก็ผมอะจะไม่หลอกมนุษย์มากินที่นี่อีกผมจะเก็บกวาดให้เรียบร้อยขอรับ
ดี
เฮ้ย นี่ไอ้อสูรหน้าโง่แกกล้าล้อเล่นกับข้าเหรอวะ
ข้าเนี่ย ไม่มีเวลามานั่งล้อเล่นกับแกหรอกนะ ตอนนี้ ได้เวลาที่เราต้องไปทำงานตามที่นายท่านสั่งแล้ว
โหยนึกว่าเรื่องอะไร แกก็รู้นี่หว่าว่ารัศมีชโลธรน่ะมีแก้ววิเศษปกป้องกายอยู่อ่ะ ถึงแกโผล่ไปตอนนี้นะมีหวังได้เจ็บตัวกลับมาแน่
ไอ้อสูรหนึ่งอาง ก็แกเนี่ยมัวแต่นอนตีพุงกินเนื้อมนุษย์อย่างนี้สิเล่า จิตแกถึงไม่รับรู้เลยว่าณเวลานี้ รัศมิชโลธรไม่ได้มีแก้ววิเศษปกป้องกายอีกแล้ว
แกพูดอะไรของแกวะ
ถ้าแกไม่เชื่อเนี่ย แกก็เพ่งจิตดู
คืนสร้อยให้ฉันเถอะได้โปรด
สร้อยนี้มันสำคัญกับเธอมากเลยเหรอ
ใช่ คืนให้ฉันเถอะนะ
ดูเหมือนว่า สร้อยเนี้ย มันจะมีค่ากับมันจริงๆนะแก หรือว่า ผู้กองดารันซื้อสร้อยเส้นนี้ให้มันน่ะ
งั้นแกก็อย่าหวังว่าแกจะได้สร้อยนี้เลยนางชิโร่
คุณสิเอาสร้อยฉันคืนมานะ นี่คุณขอสร้อยฉันหน่อยคุณ ฉันขอสร้อยฉันคืนนะคุณ
นางฟ้าแสนสนคนสวย เวลาที่ข้ารอคอยมาแสนนานก็มาถึง ยืนหน้าโง่อยู่ทำไม รีบจับตัวนางฟ้ามาที่นี่สิ ข้าจะได้จับนางฟ้าผูกโบ แล้วก็เป็นของขวัญให้นายท่านเวลานายท่านกลับมาไง
ฉันขอสร้อยฉันคืนนะคุณฉันขอสร้อยฉันคืนมา
สมน้ำหน้า ทีนี้แกจะได้รู้สักบ้างไงว่าเวลาที่โดนคนอื่นแย่งของรักไปมันน่าหงุดหงิดขนาดไหน
คุณสิ คุณทำแบบนี้กับฉัน เท่าคุณกำลังฆ่าฉันนะ
โอ๊ยตายแล้วนี่ถ้าฉันรู้ว่าแค่ฉันแย่งสร้อยจากแกมาแล้วแกจะรู้สึกจะเป็นจะตายขนาดนี้ฉันแย่งแกมาตั้งนานแล้วนางบ้า
คุณพ่อ ที่มันอะไร พวกมันกำลังจะมาที่นี่ น้องคงไม่ได้กลับขึ้นสวรรค์แล้ว
ดูมันดิ ถึงขั้นเพ้อเรื่องบ้าๆบอๆอีกแล้วอ่ะ ฉันไม่รู้ว่าจะสงสารมัน หรือ สมเพชมันดีอ่ะ
อุ๊ย
คุณชิโร่
ผู้กองคุณต้องช่วยฉันนะคุณต้องช่วยฉัน
นี่คุณใจเย็นก่อนนะยังไงผมจะไม่ยอมให้คุณอยู่ในห้องขังแน่ผมจะต้องพาคุณออกไป
ตาลัน นี่คุณไม่เห็นหัวสีอยู่ในนี้เลยใช่ไหมถ้าคุณปล่อยนางนี่ออกไปสีจะถือว่าคุณเลือกมัน
สี่
ผู้กองคุณไม่ต้องพาฉันออกไปจากที่นี่ก็ได้นะแต่ช่วยไปเอาสร้อยของฉันมาคืนฉันหน่อยนะ
สร้อยอะไรของเธอ
แย่แล้ว พวกมันกำลังจะมาที่นี่
เดี๋ยว
มีอะไร
นี่แกจะไปไหนของแก
ข้าจะเข้าไปเอาตัวรัศมิชโลธรออกมาสิ
โอ้ยไอ้อสูรหัวเถิก ขืนแกบุกบากเข้าไปอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็โดนพวกตำรวจนี่เล่นงานหรอก
ข้าเพิ่งรู้นะ ว่าอสูรอย่างแกเนี่ย ก็กลัวพวกมนุษย์ต๊อดต่อยพวกนี้ด้วย
อะไร ใครกลัวข้าไม่ได้กลัวเว้ยไอ้มนุษย์พวกนี้นะข้าเป๋ามาทีเดียวอ่ะมันก็กระเด็นแล้ว ข้าไม่อยากทำเรื่องเล็กให้มันเป็นเรื่องใหญ่เว้ย คืนถ้าพวกมนุษย์มันรู้อ่ะว่าพวกเราเป็นอสูรน่ะ เรื่องมันจะบานปลายไปถึงนายท่านนะเว้ย
ที่แกพูดก็ถูกต้องนะ แล้วแกมีวิธีอะไรวะ
เฮ้ยไอ้หน้าขาว
นี่แกทำอะไรของแกวะจิตาศูนย์
ข้ามีวิธีฉลาดฉลาดแบบอสูรฉลาดฉลาด เราสองคน จะเข้าไปในห้องขัง ใกล้ๆรัศมิชโลธรแบบเนียนๆโดยไม่มีใครจับผิดสังเกตด้วย เฮ้ยหน้าขาว มานี่ดิวะเฮ้ยเรียกไม่ได้ยินไง
ใจเย็น เราเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจมีหน้าที่รับใช้ประชาชน ไปฟังก่อนมีปัญหาอะไรใจเย็นไว้ มีอะไรให้ตำรวจรับใช้ครับ
มี ช่วยยื่นหน้าเข้ามาใกล้ๆหน่อยดิ
ยื่นหน้า
อืม
ฉันขอสร้อยฉันคืนนะ
นี่
สร้อยนั่นของเธอ
ใช่ คุณเสียเอาฉันไปแล้วก็โยนให้พวกนั้น
สิทำไมคุณทำอย่างนี้
คุณอย่ามาว่าสินะ ที่มันแย่งคุณไปจากสิล่ะ สร้อยราคาถูกๆกับผู้หญิงไร้ราคาคุณยังคิดจะปกป้องมันอยู่อีกเหรอ
คุณชิโร่ไม่เคยจะแย่งผมไปจากคุณหรอกนะมีแต่คุณน่ะที่จะผลักไสไล่ส่งผมออกไปจากชีวิตคุณน่ะ นี่ผมรู้ความจริงแล้วนะ ผมไม่คิดเลยนะสิ ว่าคุณจะกล้าวางยาผมแล้ว หลอกให้ผมเชื่อว่าเรากลับมามีอะไรกันอีกครั้งหนึ่งอ่ะ
ดารัน
เอ้า ไหนตอนที่แกคุยกับฉันแกบอกว่าผู้กองหลับอยู่ไง
เจเอ๋ยแกจะพูดทำไมเนี่ย
นี่พวกคุณอย่าเพิ่งทะเลาะกันตอนนี้ได้ไหมถ้าฉันไม่ได้สร้อยฉันคืนอ่ะฉันต้องลำบากแน่ๆ
เอาสร้อยมาให้ฉัน หรือจะให้ฉันเข้าไปเอาเองฮะ
ผู้กอง เอาสร้อยมาให้ฉันนะผู้กอง
เฮ้ยแซมแกจะพาคุณชิโร่ไปไหนวะ
ไม่ใช่เรื่องของแก แกเคลียร์เรื่องสีให้เสร็จ
เฮ้ย ไอ้แซมแกจะพาคุณชิโร่ไปไหนวะ
ดารันคุณยังไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น เรายังคุยกันไม่รู้เรื่อง
เทวดาเจ้าขาถ้าจะไปกัน
นางไม่ได้ใส่สร้อย
เรารักกันได้ไงเป็นใครเป็นใครก็รับไม่ทัน